สัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกูรูแฟชั่นระดับ top ห้า ของเมืองไทย ที่คร่ำหวอดวงการแฟชั่นมาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ผู้อยู่เบื้องหลังความงามของนางแบบหลายๆคนบนปกนิตยสาร อาชีพที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันกับการเป็นสไตลิสต์ช่วงหน้ากับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเจี๊ยบเอกมล อัฐกมล
สไตลิสต์จะรู้แล้วว่าชุดแบบไหนที่เหมาะกับ
อ่าฮะ ว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
ว้าย ไม่เบานะจ๊ะ
เป็นลูกๆเลย
มีอยู่เล่มหนึ่งครับ นัดพี่เบิร์ดไปถึงพี่เบิร์ดเอาเสื้อมาปูบนพื้นนะ
ครับ
คือถ้าเกิดพี่เบิร์ดพูดขึ้นมาตอนนั้นคงแบบเหลือตัวนิดเดียวอะ
จะไปยังไงต่อ
สนับสนุนโดย มาม่ารสหมูสับ บี เอส ซี International ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังความสำเร็จของอาชีพ ซึ่งเป็นอาชีพในฝันของใครหลาย ๆ คน แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากเขาเรียกว่าแถวหน้า แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับพี่เจี๊ยบครับสวัสดี
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
พี่เจี๊ยบ
ครับสวัสั
บ
เป็น
ดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แฟชั่นสไตลิสต์แถวหน้าของเมืองไทย
ครับ
ถูกต้องแล้วนี่ดูทรงผมกันนี่เป๊ะนะครับ
เพลง
ถ้ารองเท้านี่ถ้าซูมมาได้นี่จะเห็นเลยนะครับว่าไม่เหมือนใคร
โอ้โห เป็นการสมศักดิ์ศรีแฟชั่นสไตลิสต์แถวหน้าพี่เจี๊ยบค่ะ
อ่า
คิดอยู่นานครับมารายการเนี้ย
ก่อนที่ตอนนี้ทุกคนรับรู้ว่าในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
พี่เจี๊ยบเป็นแฟชั่นสไตลิสต์แถวหน้า
ใช่ครับ
ก่อนหน้าที่จะเข้ามา พี่เจี๊ยบทำอะไรคะพี่
รุ่นแรก ๆ ดีกว่าครับ
เอารุ่นแรกๆ
อ๋อ
ตอนนี้อาจจะไม่อยู่อาจจะไม่อยู่แถวหน้าก็ได้ครับ
รุ่นใหญ่
แถวหน้าถ้าพูดถึงแฟชั่นสไตลิสต์นะคะพี่มังยังไงก็
แต่เป็นรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆครับ ฮะ
ใช่ครับเพราะว่า
ต้องมีพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบเคยอยู่แพรวมาก่อน
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะพี่เบิร์ดจะถ่ายแบบพี่เจี๊ยบต้องมาดู
ใช่
คุณโอปอถ่ายแบบพี่เจี๊ยบก็ต้องมาดูอะไรอย่างเงี้
ใช่
ครับ
ยนี่คือก็ถือว่า
ใครๆก็เคยผ่านมือพี่เจี๊ยบ
ครับ
ก่อน
ครับผม
ผ่านมือพี่เจี๊ยบมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่
ครับ ครับผม
ทำอะไรมาคะ
ตั้งแต่เด็ก ๆ เลย อยากเป็นสถาปนิกนะครับ คือไม่เก่งไม่เก่งเลขไม่เก่งวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับ จะสอบอะไรดีว่าเราชอบศิลปะเราชอบวาดรูปใช่ไหมครับ
อ่า
เอ้ยมันมีคณะมัณฑนศิลป์
อ่า
ก็ไม่รู้จักด้วยนะครับ
อืม
ปรากฏว่าสอบติดมัณฑนศิลป์ก็เลยเรียนเรียนศิลปากรมัณฑนศิลป์ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ระหว่างนั้นเนี่ยคือชอบศิลปะชอบแฟชั่น
ค่ะ
ชอบเสื้อผ้าชอบอะไรไปด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าไม่รู้จักอาชีพสไตลิสต์นะครับว่ามันเป็นยังไง
ครับ
แต่รู้ว่าชอบแฟชั่นอยากเป็นดีไซเนอร์อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ย แล้วเราก็ดูอ่าน magazine มันมีรุ่นพี่ๆที่แบบประกวด Young Designer อะไรเงี้ยจบศิลปากรทั้งนั้นเลยอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยเราก็อ่ะเรียนคณะเนี้ยแหละ พอจบมาก็ประกวด Young Designer เนาะเดินตามรอยรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ยครับผมประกวด
อ่า
Young Designer เนี่ยได้ที่หนึ่งด้วยนะสมัย
อ๋
โอ้
นั้นนะ <laughs> สมัยนั้นนะครับ
อ
เสร็จแล้วก็เริ่มเข้ามา พอประกวด Young Designer ได้มันก็จะมีคนชวนไปทำเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าให้กับ
อ๋อ
ค่ะ
ร้านให้กับเสื้อสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบ
ยังไม่โดนเรา
เราก็ชอบแต่มันก็ไม่ซะทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าน magazine หนังสือแพรวเขารับสมัครผู้ประสานงานฝ่ายแฟชั่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็ลองไปดูเพราะเราเห็นรุ่นพี่ๆอย่างพี่แตงชัยวัฒน์
อืม
เป็นไอดอลของเราเลยนะครับสมัยนั้นสไตลิสต์มีอยู่ไม่ถึงห้าคนในเมืองไทยครับเนื่องจาก magazine มันน้อย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยแบบเออสงสัยทำงานแบบเนี้ยอยากลองทำแล้วก็ก็เลยไปสมัครงานที่หนังสือแพรว
ครับ
เขาก็รับเลยเหมือนกันนะครับรับทันทีเลยเหมือนกันดีใจมากทำงานกับหนังสือแพรวก็สิบเจ็ดปีครับสิบแปดปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ก็ลาออกมาเป็นฟรีแลนซ์จากรุ่นพี่ๆครับ
ถ้าสมมุติว่าคนดูอยู่ตอนเนี้ยแล้วเขายังงงอยู่ อาชีพที่ชื่อว่าสไตลิสต์นี้ทำอะไรกันแน่คะพี่เจี๊ยบ
ทำอะไรใช่ไหม ฮะ อาชีพสไตลิสต์ก็คือมีหน้าที่แต่งตัวให้คน
ครับ
ดูดีคือการที่จะแต่งตัวให้คนดูดีเราต้องรู้ว่าคนนี้บุคลิกยังไงคือต้องอ่านบุคลิกคนออกคือ
ครับ
ค่ะ
นอกจากอ่านบุคลิกไลฟ์สไตล์แล้วมันต้องอ่านรูปร่างคนให้ออกด้วยครับเหมือนเป็นสแกนเลยนะว่าคนนี้ไหล่แบบนี้คอแบบนี้
อืม
แล้วเราก็ไป analyze ให้ได้คำตอบว่าคนนี้อะไรยังไงแล้วก็ค่อยแต่งตัวให้เขา
อื
อ๋อเหมือนกับว่านัดโอปอไปถ่ายแฟชั่นเดือนหน้า
ม
ครับ
ป๊าด สไตลิสต์จะรู้แล้วว่าชุดแบบไหนที่เหมาะกับ
ฮะ ว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ไม่เบานะจ๊ะ
ผมเคยเห็นคุณในชุดว่ายน้ำครับ
สวยนะ
นะสวยสวยครับสวย
เป็นลูกๆเลย
ร้ายกาจ
โอ้โห
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ครับต่อครับถึงไหนแล้วครับ
ดิฉันช็อกเรื่องการเป็นลูกของดิฉัน ก็คือนั่นคือเอ่อระบุอาชีพที่แน่นอนว่าสไตลิสต์ทำอะไรยังไง
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสไตลิสต์ magazine มันก็อาจจะพิเศษขึ้นมาหน่อยเพราะว่าคนที่เราทำงานด้วยจะเป็นคนดังเป็นเซเลบบางคนเขาก็จะมีสไตล์ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เปลี่ยนมากก็ไม่ได้เขาก็จะไม่ชินอะไรเงี้ยครับคือต้อง
อือฮึ
study นิสัยคนด้วยครับ
เอาอย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยฮะพี่เบิร์ดมาถึงปุ๊บเอาวันนี้ถ่ายปกแพรวพี่เจี๊ยบต้องดูไงฮะพี่เบิร์ดเออวันนี้คอลเลกชันนี้
พี่เบิร์ดเนี่ยแต่ละครั้งที่จะถ่ายนะครับต้อง
ครับ
ครับ
ไปเจอพี่เบิร์ดที่บ้านแล้วก็คุยเรื่องคอนเซปต์คือไม่ได้คุยกับพี่เบิร์ดคนเดียวคุยกับผู้ใหญ่ของแกรมมี่ด้วย
อืม
อืม
ที่คอยดูแลเรื่องลุคลุคของพี่เบิร์ดแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้เลือกบางครั้งพี่เบิร์ดก็จะเอาเสื้อผ้าของพี่เบิร์ดเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งมีอยู่เล่มหนึ่งครับนัดพี่เบิร์ดไปถึงเพื่อจะไปคุย พี่เบิร์ดเอาเสื้อมาปูบนพื้นอะ
ฟึบฟึบฟึบ
ทั้งบ้านเลยครับแบบมีให้เลือกแบบยี่สิบสามสิบตัวฮะทำกับพี่เบิร์ดจะง่ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเขาเคารพในหน้าที่ของเราอะครับ
สุด สุดผนังกำแพง ค่ะ
เคยบางเล่มที่ทำแล้วแบบพี่เบิร์ดไม่ได้ชอบเสื้อผ้าเลยนะแต่พี่เบิร์ดก็ถ่ายจนเสร็จแต่เรามารู้ที่หลังว่าไม่ได้ชอบเขาไม่พูดให้เรารู้สึกว่า
อืม
เจ็บเธอผิดนะหรืออะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ทำให้เราเสียความมั่นใจอะ
อืม
ครับ
คือถ้าเกิดพี่เบิร์ดพูดขึ้นมาตอนนั้นคงแบบ
คงไม่รู้จะไปยังไงต่อ
เหลือตัวนิดเดียวอะ <laughs> ไปต่อไม่ถูก
อืม
อ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยผมก็เริ่มอยากรู้แล้ว สมมติว่าผมเป็นน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านว่า
ค่ะ
มีความฝันอยากเป็นสไตลิสต์มันต้องทำยังไงต้องไต่เต้ายังไงครับ
อืม
ถึงจะได้ไปจับเสื้อผ้าให้กับเหล่าซูเปอร์สตาร์
เอ่ออย่างแรกเลยนะครับผมแนะนำว่าควรจะไปขอฝึกงานกับรุ่นพี่ๆเขาก่อน
อ่า
อืม
คือคือตัวผมเองเนี่ยสอนหนังสืออยู่ที่ศิลปากรเป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะครับ
อ๋อเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้สอนวิชาแฟชั่นดีไซน์เนี่ยเวลาถามเด็กว่าโตขึ้นจบแล้วอยากเป็นอะไรเนี่ยครึ่งหนึ่งอยากเป็นสไตลิสต์นะครึ่งหนึ่งคือไม่ได้อยากเป็นดีไซเนอร์ทุกคนนะครับ
อื ม
มันก็เลยเป็นอาชีพที่เด็กๆรุ่นใหม่เขา อยากทำที่เขา
สนใจ
ค่ะ
อยากทำเขาต้องไปฝึกงานก่อน เขาจะรู้ว่าสไตลิสต์เนี่ยมันเป็นงาน labor นะ มันไม่ใช่งานสวยงาม
อืมใช้แรงงานนะจ๊ะ
เขาอาจจะเห็นว่าเราอยู่กับแบรนด์เนม แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันต้องมันยากกว่านั้นเยอะ มันต้องใช้แรงด้วยครับ
ครับ แต่อาจจริงๆอาจจะถ้ามองตามสื่ออาจจะดูเป็นอาชีพที่กิ๊บเก๋นะ
เก๋มากได้แต่งตัวดีๆแพงๆนะ
ฉัน อยู่กับเหล่าซูเปอร์สตาร์เหล่าซูเปอร์โมเดล
อ่าฮะ ถ่ายแฟชั่นครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้มีชุดเดียว ไม่ได้มีหน้าเดียวอีก
อืม
มีแปดสมมติสิบชุดอย่างเงี้ย ต้องหาเสื้อผ้ากี่ชิ้นเราคิดดูมันเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องไป pick up เอง ขนมาเองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
สมัยก่อนไม่มีผู้ช่วยนะครับ รีดผ้าเองด้วย
โ
ไอ้ยะแต่
อะไรเงี้ย
ถ
คือคือหนัก
ตอนนี้ไม่เป็นไรยิ่งใหญ่แล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
อ่ามีน้องๆ
มาช่วยมาฝึกงานด้วย
<laughs> ตอนนี้มีผู้ช่วยครับ ก็มีลูกศิษย์บางทีที่เรียนกับเราที่เราสอนนะครับก็
อือฮึครับ
อาจารย์ขาหนูขอไปฝึกงานด้วยอะไรก็มีเหมือนกันครับ
ตอนนี้เนี่ยน้องๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับอาชีพนี้เริ่มสนใจหูผึ่งกันแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ เราจะมาล้วงลึกกันต่อนะครับกับพี่เจี๊ยบกับรายการ The High Profile ครับ
ผมเอา book bank มาด้วย
เรื่องอะไร โอ๊ย
book bank ไปปรับพอไปอัปเดตปุ๊บโอ้มีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือดูโก้ดูนะเห็นไหม
อ๋อ ดูโก้ขึ้นมาเลยอ่ะตอน
ครับ
บนนะครับด้านบน
แรกหนูดูธรรมดามาก
ให้ดูโกโก้มากเลย
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ บี เอส ซี International แบรนด์ซุปไก่สกัด
ตอนเราก็สู่รายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ เรายังคงอยู่กับพี่เจี๊ยบนะฮะ เรียกว่าเป็นสไตลิสต์แถวหน้าของเมืองไทย ตอนนี้ต้องกลับมาเมาส์กันต่อแล้วล่ะครับพี่
ค่ะ
เส้นทางการทำงานของพี่เนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มไปประกวดนะครับจนเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ในวงการ
ครับ ครับ
อืม
มีเด็กๆที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าอาชีพนี้เนี่ยทำเงินได้ในระดับไหน
ต่อเดือนนะหกหลักประมาณครับ โดยประมาณไม่
โอ
โอ้้ย
มันอ๋อ
ปีนึงก็เจ็ดหลัก
หลายปีก็หลายสิบหลัก
อันนี้ ปีหนึ่งสิบหลัก <laughs> ก็มันก็หลักได้รายได้เป็นแสนต่อเดือนเนี่ยได้
โอ้โห นี่
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บมันจะได้เลยนะครับ
อือฮึ
มันก็ต้องค่อยๆสะสมไปผมเอา book bank มาด้วย
ค่ะ สั่งสมเรื่องอะไร โอ๊ย เราไม่สำรวจรายได้แบบนั้นแต่ว่ามันเป็นอาชีพในฝันปอเชื่อว่าตอนนี้สไตลิสต์เต็มไปหมด
ครับผม เยอะมากอะเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะเยอะ
คือสมัยก่อนมันสไตลิสต์หนึ่งคนทำหลายอย่างแต่สมัยนี้มันมี
มาก
food stylist มี home stylist มีอะไรมันแยกย่อยมันเยอะมากอะครับ
เอาพี่ทำ food stylist ด้วยไหมฮะโอ้มาอยู่
ทำไม่เป็นครับ ทำไม่เป็นครับ
คุณ
ค่ะ
คุณมังหาอยู่ด้วยเหรอฮะ
ทำกับข้าวไม่เป็นเลย
สไตลิสต์มันเยอะแต่เราอ่ะก็คือเบอร์ใหญ่อ่ะพี่เจี๊ยบ
เยอะ ฮะ ครับ
ทีนี้ต้องขอละลาบละล้วงถาม
ครับ
ลุยเลย
รายได้ก้อนใหญ่ ก้อนแรกในชีวิตหลักล้านก้อนแรกในชีวิต
ครับ อืม
จำได้ไหมว่าพี่เจี๊ยบ
ถึงขั้นกลืนน้ำลายเลยนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้ครับคือไม่เคยมีเงินถึงล้านเลยตอนทำถึงล้านแรกนี่ควรจะย้อนกลับไปเมื่อเราเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราทำอะไรว่าเงินหนึ่งล้านในบัญชีเนี่ยมันไม่มีคือตัวเลขมันไม่ถึงสักทีอะครับ
ค่ะ
คือคือพอมีสักสองแสนก็ดาวน์รถแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ระหว่างระหว่างนั้นก็คือผ่อนรถไปมีเงินอีกสักก้อนหนึ่ง ก็ไปทำแบรนด์เสื้อทำเสื้อขาย
ครับ
อืม
มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ จนรู้สึกว่าพอมีเงินล้านตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนเอา book bank ไปปรับอะ
ค่ะ
อ่า
คือเราไม่เคยเอา book bank ไปพอไปอัปเดตปุ๊บโอ้โหมีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือ
อัปเดต
โอ
อ๋อ
หมายว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีเรามันมีเป็นเลขเจ็ดหลักได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับคือ
้
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้ารอให้เก็บถึงหนึ่งล้านก่อนแล้วไปใช้เนี่ยมันไม่เคย
อืม
คือมันชีวิตเงินผ่อนนะครับมันก็ผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนบ้านผ่อนรถ
อืม
ก็วนเข้ามาอะไรไปเรื่อย
ผ่อนอะไรไป ไปเรื่อยๆครับแต่ส่วนมากก็หนีไม่พ้นเรื่องรถรถยนต์เนี่ยซื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆชิ้นแรกให้กับตัวเอง
ครับ
ๆค่ะ
ครับ
อ่ะนอกจากจะเป็นสไตลิสต์นะครับตอนนี้เห็นว่าเป็นบกนิตยสารฟีโรโมนด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่านี่เดินทางมายังไงถึงแบบว่ามาเป็นบกเองเลย
ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ มาให้เกียรติสัมภาษณ์หนังสือผมไปแล้ว
โอ
ครับขอบขอบ้คุณเช่นกันครับ
อ๋อเหรอโอ้ย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนะครับข้างหน้า
อ๋อยินดีค่ะ
ขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณไว้ก่อนนะครับ
ค่ะเป็นหนังสือแฟชั่นน้องใหม่เลย
เอ่อเป็นนิตยสารแฟชั่นน้องใหม่ครับ ที่จริงๆแล้วคอนเซปต์ก็คือไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นหนังสือผู้หญิงเนี่ยแหละครับ แต่ว่าแฟชั่นคือด้วยชื่อของมันคือฟีโรโมนใช่ไหมครับ เราก็จะจะทำยังไงดีให้ magazine ผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างจากที่มีอยู่ เพราะผมเชื่อว่าคอนเทนต์ผมคงไปแข่งกับใครเขาไม่ได้เขาเขามีที่มีอยู่บนแผงมันแน่นกันอยู่แล้วครับคอนเซปต์เนี่ยเป็นทางคุณเจ้าของหนังสือนะครับคุณอิทธิเขาเป็นคนคิดขึ้นมา คือชื่อฟีโรโมนมันแปลว่ากลิ่นเป็นแรงดึงดูดหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแฟชั่นของเราเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
sense ของฟีโรโมนของความเซ็กซี่แต่ไม่โป๊นะครับ
การเป็นบกกับสไตลิสต์นี่มันแตกต่างกันไหมครับ
เออ
สไตลิสต์ตอนที่ผมเป็นสไตลิสต์ผมดูแต่แฟชั่น ดูแต่เสื้อผ้าคือใจจริงอะอยากเป็นบกมานานแล้วล่ะครับ
อ่า
เพราะว่าเราอยู่กับเราอยู่ตรงแฟชั่นมานานเกินอะเราสักสิบกว่าปีมันก็เบื่อแล้วเหมือนกันนะก็เลยอยากมาเป็นคนที่ดูสูงขึ้นไปอีก คือดูคุม
ค่ะ
ดูมวลรวมเลย
ทั้งเล่มเลยอะไรเงี้ย
อืม
ครับแล้วก็พอดี ทางทางคุณอิทธิเจ้าของเนี่ยเขาก็ให้โอกาสเราตรงนั้น ก็เลยเอามาทำเป็นบกเล่มนี้ดู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุมให้มันอยู่คราวนี้เราต้องคุมกองบกทั้งกอง คือคนเขียนคอลัมน์หรือช่าง
ค่ะ
ครับ
ภาพหรือทุกส่วนนะครับ เรามีหน้าที่ที่ต้องคุม บางทีเราให้น้องช่างภาพไปถ่ายรูปสัมภาษณ์มาอย่างสมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ่ายแบบโอ้โหอินดี้มากเลยบอกนั่นนี่ไม่ใช่หนังสือเราละ ต้องไปถ่ายใหม่หรืออะไรเงี้ยครับก็ต้องคือเราต้องคุมทุกอย่างให้
อืม ค่ะ
อือฮึ
มันอยู่ในคอนเซปต์ใน character ของหนังสือให้ได้
คือผมชอบพี่เจี๊ยบมากพี่เจี๊ยบจะเป็นเป็นคนที่มีท่า
นะก็คุณ
pose และเป็นคนที่แบบว่า
อ่า
เป็นคน pose ท่ารู้จักท่า pose เป็นร้อยๆ
เนาะ
ท่ายังไงอารมณ์เข้ากับรายการต้องนั่งไงฮะสามคนพี่เจี๊ยบจัดให้ด้วย
โอ้โห
นี่คือ
อันนี้ควรจะบอกกันก่อน <laughs> โจทย์ที่ยากแล้วเอาผู้หญิงกันผู้ผมผู้ผู้หญิงเนี่ย
อ่าผู้หญิงใกล้ตัวพี่ก่อนก็ได้ครับ
ผู้หญิงถ้านั่งให้สวยนะครับ
หาตัวใน
ขาหลังขาซ้ายขาที่อยู่ข้างในติดเบาะมันต้อง
อืมถ้าให้เห็นนะฮะถ้าให้เห็นนะฮะอ่ะ
ขา ขานี้ โอ้
อ๋อ
โอ้
โห
หลบเราหลบ
พี่มังค่ะ
อ่ะเราหลบเราหลบเราหลบให้นะฮะ
อ่า
พี่มังของดัน
นี่ฮะอ่ะ
อ่า
นะครับผู้หญิงครับควรจะนั่งประมาณนี้
อ๋อเหมือนเปิดให้ดูขาดูยาว
เป็น ฮะมันดูสุภาพด้วยดูโก้ดูนะเห็นไหม
ดูโก้ขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่
ครับ
บนนะครับด้านบน
ตอนแรกหนูดูธรรมดามากพอควายปุ๊บหนูดูโก้
ใช่ดูโกโก้มากเลย พี่ล้อเล่น
ขอโทษที่กรี๊ดออกมาค่ะ
ไม่โดยโดยโดยประมาณคือจริงแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถนัดเก่งเรื่องสอน
ค่ะ
บุคลิกภาพนะครับแต่ว่า
ครับครับ
ท่านี้ผมว่าสุภาพสุดละ
เออมันก็ดูดูดูใช้ได้
แต่ ฮะ
อืม
ดู
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเมื่อ
อ่า
ไม่ต้องไขว่ห้าง
กี้ถ้าเกิดคุณโอปอนั่งไขว่ห้างมันก็จะดูเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยก็ผมว่ามันตามบุคลิกคนไม่ต้องนั่งตามก็ได้ครับ
ครับ
แล้วผู้ชายอะครับผู้ชายคุณเพชรจ้า
ผมว่าผู้ชายก็คือผู้ชายคงได้ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ผมต้องหุบนิดนึงครับผมผมของผมใหญ่มาก
ต้อง
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้
นั่งคุยกับพี่เจี๊ยบท่านพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
เอาเรื่องรายได้ของพี่
เนี่ย
ปอจะไม่ห้ามด้วยดีดีพี่ดี เออต่อให้จบ
ทำหมดเลยนะ
ไม่ไหว
จบเบรกให้จบเบรก
ทำหมดเลยนะ
ไม่ไหว
นี่เราแค่คุยกันเรื่องท่าโพสนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราให้พี่เจี๊ยบสอนเราบอกเราเรื่องเทรนด์ดีกว่าเนาะ
เออเออน่าสนใจ
ตกลงเมื่อกี้ได้สาระไหมครับเนี่ยเรื่องโพสต์ได้ใช่ไหม
สไตลิสต์ได้สละเนี่ยหนูได้ไขว้อย่างเงี้ยหนูได้ไขว้
ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยดีกว่าว่าเสื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงกำลังมาค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมากับ The High Profile ค่ะ
ครับ
เก๊กไปมากพี่มังพี่เพชร
แล้วผมอะไรที่มันดูเบาๆอะครับดูง่ายๆนะครับ
อ่ะพังละเราพังละผิว
คือ
ยังไงยังไง
ยังปอไม่รอดมันมียุคขากระดิ่งขาละครั้งที่สยามสะอาดเลยที่ลากกันมาทั้งสยามและ
มีขาละครั้งนะครับ
ตัวเนี่ย
นี่คือพี่เจี๊ยบเอกกมลค่ะ
ยังไม่ได้กลับบ้านอย่างนี้ห้ามใส่อะไรครับอย่างโอปอ
อย่างที่น้องใส่อยู่อะค่ะ
และตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ภายในงาน วอตานิก้า Gold Reserve Edition ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆ main หลักของวัฒนิกานะคะ ก็คือทำให้ผู้หญิงดูสวยที่สุด เน้นที่ cutting pattern แล้วก็ดีไซน์นะคะ ให้ดูเป็นผู้หญิงที่สุด in shape ที่สุด
ครับผมจริงๆแล้วนะครับเอ่อขั้นตอนการจัดงานเนี่ยเราก็มีการเตรียมการค่อนข้างเอ่อกระชั้นชิด อันนี้เป็นจุดยากจุดหนึ่งในการจัดงานนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่เป็น professionalism ของเอ่อทางวัฒนิกานะครับแล้วก็เราเคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำให้การทำงานค่อนข้างไหลลื่น
สนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ แบรนด์ซุปไก่สกัด Munk Production
กลับเข้ามาสู่รายการ The High Profile กับพี่เจี๊ยบเอกมลค่ะ
อืมขอบคุณครับ
อ่า
ปรบมือต้อนรับยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาคุยเราคุยเรื่องอาชีพอาชีพไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเราวันๆเราทำอะไรบ้างคะพี่
ผมเปิดแฟชั่นโชว์ดูนะ
ค่ะ
คือนั่งนั่งดูแฟชั่นโชว์เปิดเว็บแบบเอ่อ style dot com อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบอยู่กับมันนานนะครับแต่ว่าดูว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นกีฬาไม่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไม่ชอบนั่งรถนานๆอะไรเงี้ยครับก็จะอยู่บ้านนอนดูทีวีอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือพวกเอ่อแบรนด์ต่างๆเขามักจะส่งซีดีมาให้ว่า
ครับ
ค่ะ
ว่าซีซั่นนี้อะไรเป็นอะไรเงี้ยก็หยิบมาเปิดดูอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเขียนคอลัมน์ให้กับหนังสือไฮโซปาร์ตี้เขียนให้กับหลายๆเล่มอะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์อัปเดตหรือว่า
อืม ค่ะ
how to ที่เป็นเรื่องแฟชั่นนะครับ
อ่ะแล้วอย่างอย่างอย่างจะให้พี่เจี๊ยบแนะนำเรื่องการอัปเดตเทรนด์ตอนนี้
อ่า
อ่าเริ่มจากทรงผม ในช่วงซีซั่นนี้นี่น่าจะมาแนวไหนบ้างครับ
ผมว่า free form นะผมอะไรที่มันดูเบาๆอะครับดูง่ายๆผู้หญิงด้วยเหมือนกันครับ
ครับ
อ่ะพังละเราพังละ
คือ
แม่ของผมนี่ฉีดฉีดฉีดกาวลงมาเละหมดแล้วครับ
เราทั้งหมดทุกคนพังละหมด ของปอนนอนไม่ได้เลยกระแทกบาทกระแทกบาท
เออ โอ้
คือดูเบาๆดูง่ายๆอย่า fix คือเน้นเน้น
ค่ะ
layer อะ
อ่ะแล้วอย่างเสื้อผ้าล่ะครับ
เอา season summer นี้เลยดีกว่านะ
ครับ
ค่ะ
ครับใกล้ๆตัวอะไรเงี้ยสีพาสเทล
อ๋อครับ
พาสเทลไปเลยนะครับกับดำซึ่งไม่น่าเชื่อว่า summer กับสีดำจะมาแต่มัน
happy มาก
เหมือนกับว่าสีดำมันหายจากแฟชั่นไปนานแต่
อือหือ
summer เนี้ยคือมันจะพาสเทลก็จะเป็นเขียวกับ สี old rose สีแบบชาเย็นใส่นมอะครับ
อ่าครับ
สีเขียว
สีฆาตกรไงคะ
สี
ผิวอย่างปอไม่รอดเลย
ยังไงยังไง <laughs> อ๋อสิ
โอ้เหมือนกัน
ปอ
<laughs> ใส่ไม่ได้
ผิวอย่างปออย่ามาพาสเทล
แต่สีเขียวกับคนไทยไม่ถูกกันนะครับคือ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
มาแต่ละ season ไม่เคยมีคนไทยใส่เลยผมว่ามันไม่ไม่ใช่สีคนไทยอะ
แล้วแล้วอย่างยุคนี้มันฮิตเหลือเกินสำหรับผู้ชายกางเกงต้องขาเดฟขา
ค่ะเดฟ
ลีบมันยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ไหมครับ
ผมว่าเดฟอยู่อีกนะจำได้ไหมครับช่วงที่ขาม้ามันฮิตน่ะ
อ่า
มันก็อยู่สักห้าปีเลยนะสี่ห้าปีใส่
บางคนเกิดไม่ทันนะครับมีหางกระมีขากระดิ่ง
มีค่ะม้าค่ะกระดิกขารักข้างนะจ๊
ค่ะค่ะ
ขาระฆังด้วยครอบบานออกมาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวให้
ะ
ให้ขาม้ามันเพิ่งหกเจ็ดปีที่แล้วเองนะครับ
ทีมงานหาภาพให้ดู
มันมียุคขากระดิ่งขาละครังที่สยามสะอาดเลยตอนนั้นที่ลากกันมาทั้งสยาม
มีขาระฆังนะครับ โกยกันไปไอ้อย่างนั้นมีโอกาสจะย้อนกลับ
โกย
ผมผมเชื่อว่าแฟชั่นมันจะกลับมาตลอด
มาไหมครับ
สมัยก่อนมันอาจจะกลับมาแบบอีกสักสองสามปีกลับมาแต่
ครับ
ค่ะ
ณวันนี้นะครับมันกลับมาเร็วมากอะเราจะแบ่งแฟชั่นทุกๆสิบปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นต้นมาอย่าง
ค่ะ
แปดสิบ ดิสโก้ใช่ไหมครับแต่พอเลยปี
ค่ะ
สองพัน ไปแล้วครับไม่มีใครนิยามแฟชั่นอีกแล้วว่า ทุกๆสิบปีมันจะเรียกว่าอะไรมันจะเรียกว่าจะเป็น mod จะเป็นฮิปปี้คือหกสิบก็คือ
อื ม
mod เจ็ดสิบก็คือฮิปปี้แปดสิบก็คือ
ค่ะ
อือหือ
ดิสโก้แต่ณวันนี้มันไม่มีคำจำกัดความเพราะว่าแฟชั่นมันวนเร็วมากครับร้านแบรนด์อะ
อยากจะถามพี่เจี๊ยบว่า
ฮะ
ใครที่มันเป็นผู้มีอิทธิพล
trendsetter ของโลกเหรอคะ
เมืองนอกด้วยใช่ไหมต้องเป็นจากเมืองนอกใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะคือใคร
คือจะบอกว่าณวันนี้พอดีไซเนอร์มันเยอะมากครับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจะเริ่มดีไซน์เสื้อผ้าที่ตัวเองชอบละ
เรียกร้านเขา
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่า สมัยก่อนสมมติเสื้อหนุนไหล่มันจะหนุนไหล่กันทั้งปีแล้วก็ทุกคนใส่หนุนไหล่หมดแต่วันนี้บางคนใส่หนุนไหล่บางคนใส่เอวสูงบางคนใส่
ครับ
mini skirt บางคนใส่ยาวมันเรื่องของสไตล์ที่ความชอบแล้วฮะมันมันบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นตัวกำหนดคือตัวเราเนี่ยแหละ
อืม ตอนนี้โลกมันหมุนจนกลายเป็นเราเป็น trendsetter ให้กับสไตล์ของตัวเอง
ถูกแฟชั่นมันเป็นวินเทจทุกวันนี้มันเอาของเก่ามาใช้ใหม่
ค่ะ
มันเป็นมันจะมีกลิ่นอายของวินเทจอยู่ทุกแบรนด์ทุกใช่ครับในในทุกๆอย่าง
อย่าง ไม่ว่าจะแว่นตาเนอะ
รถยนต์ด้วยนะอะไรทุกอย่างเลยครับ
จริงครับดีไซน์รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก็จะมีความคลาสสิกอยู่
มันจะมีเส้นโค้ง
อยู่นะฮะอือหือเส้นโค้งใช่ฮะ
ผมว่าเส้นใช่ไหมฮะอยู่ในรถอยู่ในฟอร์ม
จะเหมือนแบบรถสมัยใหม่จะเหมือนกับรถที่แบบสี่สิบปีที่แล้วนิดนึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน
อ่า
คงความเป็นวินเทจอยู่นะฮะ
เห็นไหมพอพูดเรื่องรถปุ๊บเขาพูดคุยเก่งเลย
เนี่ย
ตื่นเลยทันทีนะครับตื่นเลยนะครับ
<laughs> คุยเก่ง
เราเราผู้ชายก็จะประสานเสียงกันเรื่องรถค่ะ
มัน
เอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้พี่เจี๊ยบแนะนำ
ครับ
น้องๆที่มีความฝันอยากจะเดินตามทางของพี่อยากเป็นสไตลิสต์อยากเป็นบอกอก็ตาม
ครับ
นะครับควรจะเริ่มต้นและใช้ปรัชญาอะไรในการดำเนินวิถีของตัวเองครับ
มีความรู้พื้นฐานด้านศิลปะแต่ก็มีบางคนที่มี taste โดยกำเนิดก็มีกันก็โชคดีไปคนทำงานสไตลิสต์หรือทำงาน
ค่ะ
art ทั้งหมดนะครับต้องเป็นคนช่างสังเกตคือเจอผู้หญิงรูปร่างแบบนี้รู้แล้วว่าใส่เสื้อผ้าอะไรไม่ได้
อ่ะอย่างอย่างนี้อย่างนี้ห้ามใส่อะไรครับอย่าง
อย่างเงี้ย
อย่างที่น้องใส่อยู่อะค่ะ
โอปอ
ถามเองตอบเอง
ห้ามใส่คือคุณโอปอเนี่ยเขาแต่งตัวอะไรก็ได้คือเขาชนะเสื้อผ้า คือแต่งตัวเนี่ย
และนี่คือพี่เจี๊ยบเอกกมลค่ะ
จบแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้กลับบ้านนะ
อะไร ตกใจไง
คือจะบอกว่า
ฉันชนะเสื้อผ้านะ
แต่งตัวเนี่ยอย่าให้เสื้อผ้ามาชนะเรา คือคนไทยเนี่ยติดว่าเยอะแล้วคือคือเก๋คือดีคือใช่ครับ
ในฐานะที่พี่อยู่ในวงการนี้มายาวนานเหลือเกิน
ครับ
อยากจะฝากบอกอะไรน้องๆที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้ไหมคะ
การทำงานสไตลิสต์นะครับ การสร้างเครดิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยเฉพาะเรื่องการเงิน
อืม
สมมุติบอกว่าโอปอถ่ายแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้เลยนะ
อ๋อได้ค่ะพี่
เออโอปอพี่กดเงินมาไม่ทันนะพรุ่งนี้เดี๋ยวโอนให้
อ่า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 ค่ะพี่
เลยไปสามวันโอปอพี่โทรโอนยังเออตายแล้วพี่ลืมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
ป๊าด
ผลงานของความสามารถของฝีมือ
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจกันอะไรเงี้ย ถ้านางแบบไม่เชื่อหรือไม่ไว้ใจเราเขาไม่มา ปลดกระดุมให้เราสักเม็ดนึงเขาคงไม่ทำอะครับ แต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของเครดิตคือความไว้ใจอะครับ
อ๋อมีโป๊โป๊หลุดหลุดด้วยเหรอครับ
พี่เพชรจ้าผิดประเด็น
ผมต้องเริ่มไปเรียนรู้การเป็นบกจากพี่เจี๊ยบแล้ว
ผิดประเด็น พี่ต้องสร้างเครดิต
ครับ ไม่เหลือ
วันนี้ค่ะไหนๆพี่เจี๊ยบมาอยู่กับเราแล้วเรามีของแทนคำขอบคุณนะคะจากรายการของเราเ
ครับ
นี่เลย
ป็น gift set จาก Systema ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วเพราะเชื่อว่าหลายคนที่หลงไหลนะคะในแวดวงแฟชั่นคงได้รับ trick นะคะเบื้องหน้าเบื้องหลังจากพี่เจี๊ยบไม่มากก็น้อยทีเดียววันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับพี่เจี๊ยบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และรายการของเราจะไปตามหานะคะเบื้องหลังความสำเร็จของบุคคลต่างๆมาฝากท่านอีกแน่นอนกับรายการ The High Profile วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
แต่งตัวเนี่ยอย่าให้เสื้อผ้ามาชนะเรา